รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำกำลังเจ้าหน้าที่บุกเต็นท์รถมือสอง ซี เค วัน ถนนติวานนท์ยึดรถกระบะอีซูซุและ Honda City รวมสองคันที่มีการนำทะเบียนรถที่ประสบอุบัติเหตุแล้วไม่ซ่อมมาสวมซากโดยเจ้าของนำรถโชว์หน้าเต็นท์และขึ้นขายบนอินเทอร์เน็ตตชดสองสี่สี่รวบพระลูกวัดบ้านสามหนองสองรูปขณะเสพยาบ้าในกุฏิค้นภายในพบกัญชายาไอซ์และกระสุนปืนจำนวนมากโดยหนึ่งในสองเคยต้องคดีครอบครองปืนเถื่อนและเพิ่งพ้นโทษมาได้แปดเดือนก่อนมาบวชเป็นพระ วันสุดท้ายของการส่งคืนอาวุธสงครามตามคำสั่งคสช.ล่าสุดที่อำเภอแม่ริมมีผู้นำอาวุธสงครามจำนวนมากมีทั้งระเบิด ที เอ็น ที สี่แท่งระเบิดทุ่นสังหารเก้าทุ่นกระสุนปืนกลทิ้งป่าละเมาะบริเวณบ้านหนองปลามันเจ้าหน้าที่กำลังเข้าตรวจสอบ